สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับนับวันนะครับมันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับว่าใครเนี่ยมันจะอยู่กับใครประเทศไหนนะครับมันจะอยู่กับมหาอำนาจโลกฝ่ายไหนนะครับในท่ามกลางความปั่นป่วนของโลกนะครับทั้งทางเศรษฐกิจการเงินและก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้ แม้ทรัมป์นะครับพยายามจะสร้างภาพลักษณ์สันติภาพนะครับแต่การกระทำในสงครามการค้าเนี่ยซึ่งเป็นหน้าฉากนะที่แฝงวาระ ที่จะสกัดกั้นจีนและพันธมิตรบริกส์และก็ทำลายผลประโยชน์นะของอีกฝ่าย ปูตินนะครับนะไม่ คล้อยตามทรัมป์นะครับนะแต่เป็นคู่หุ้นส่วนนะที่ไร้ขีดจำกัดกับจีนและเหล่าพันธมิตร ที่แกะออกจากกันได้ยากนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับที่สะท้อนสถานการณ์ได้ดีก็คือจีนและรัสเซียนะครับประกาศนะความเป็นพันธมิตรนะของพวกเขานะว่าเป็นคู่หุ้นส่วนยุทธศาสตร์นะแบบที่สุดในโลกแล้วนะครับ โดยจีนนะครับยืนเคียงข้างนะร่วมกับรัสเซียนะครับโดยนะครับทางตะวันตกนะเฝ้ามองดูการประชุมนะของหวังกับลาฟรอฟเนี่ยอย่างใกล้ชิดขณะที่รัสเซียนะครับรวมกลุ่มอยู่กับเกาหลีเหนือและจีนสำหรับนะครับสงครามโลกครั้งที่ 3 ต่อต้านสหรัฐหรือไม่ โดยข่าวนะครับรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับหวังยี่เนี่ยนะได้โห่ร้องอวยชัยนะครับถึงความสัมพันธ์นะที่ทรงคุณค่าทางยุทธศาสตร์ ร่วมกับรัสเซีย สิ่งนี้นะครับภายหลังการประชุมระหว่างหวังยี่และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ลาฟรอฟในกรุงปักกิ่ง โดยหวังยี่นะครับพบประชุมลาฟรอฟในปักกิ่งสนับสนุนความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดนะครับระดับโลก ซึ่งลาฟรอฟนะครับเยือนปักกิ่งภายหลังทริปนะเดินทางสู่เกาหลีเหนือสร้างความมั่นคงนะครับการสนับสนุนนะที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับสงครามยูเครนโดยทางหวังนะครับได้บอกลาฟรอฟนะว่าความเป็นคู่หุ้นส่วนจีนรัสเซียมีเสถียรภาพและก็เติบโตเต็มที่นะครับอย่างที่สุด ทั้งปักกิ่งและมอสโกนะครับเห็นตรงกันที่จะมีความร่วมมือลึกซึ้งลงไปในการเผชิญหน้านะครับของความไม่แน่นอนระดับโลก โดยหวังและลาฟรอฟนะครับหารือยูเครนนะครับกาซาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านแล้วก็วิกฤตการณ์นะครับคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งหวังยี่นะครับได้กล่าวว่าจีนและรัสเซียต้องโต้ตอบต่อความปั่นป่วนนะครับระดับโลก ผ่านทางความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยจีนและรัสเซียนะครับได้ปฏิญาณที่จะส่งเสริมสนับสนุนการฟื้นคืนนะครับและเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ร่วมกัน จีนได้ปฏิเสธนะครับที่จะประณามสงครามของรัสเซียในยูเครนขณะที่นะกล่าวอ้างถึงการวางความเป็นกลางโดยทางปักกิ่งนะครับได้กล่าวอ้างอยู่เสมอนะครับว่า อาวุธต่างๆของตะวันตกสู่ยูเครนเนี่ยนะกำลังทำให้นะความขัดแย้งนั้นเนี่ยยืดยาวนานออกไป พวกเขาได้เรียกร้องนะยุติสงครามยูเครนแต่ไม่ได้ต้องการนะครับการถอนทหารของรัสเซียออกไป ในวันอาทิตย์นะครับวิดีโอนะครับได้แสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นเป็นกันเองฉันมิตรนะครับระหว่างเหล่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของมหาอำนาจโลก โดยหวังยี่นะครับได้เป็นเจ้าภาพนะพิธีเลี้ยงน้ำชาลาฟรอฟที่สถานรับรองแขกของรัฐนะครับ เตียวยู่ไถ ในกรุงปักกิ่งซึ่งทั้งสองท่านนะครับยังได้สังเกตเห็นนะครับเดินเล่นในสวนสาธารณะก่อนการพูดคุยได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้ยิ้มแย้มแล้วก็โบกมือนะครับทักทายไปที่กล้องนะครับก่อนนั่งลงหารือกัน การพบประชุมของลาฟรอฟนะครับได้เกิดขึ้น1วันหลังเขาได้พบประชุมกับผู้นำเกาหลีเหนือ คิมจองอึนนะครับในวอนซาน โดยที่คิมจองอึนนะครับได้ยืนยันการสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขของเกาหลีเหนือ แก่รัสเซียในสงครามยูเครนซึ่งทางลาฟรอฟนะครับได้กล่าวขอบคุณคิมสำหรับ สุนทรพจน์นะครับที่มีความจริงใจของเขาในวันที่ 9 พฤษภาคมใน เกียรติยศนะครับของวันแห่งชัยชนะในรัสเซีย เขายังได้กล่าวขอบคุณนะครับเหล่าทหารเกาหลีเหนือผู้ซึ่งได้ช่วยเหลือปลดปล่อยเคิร์ดให้เป็นอิสระจากการควบคุมนะครับของยูเครน มีวิดีโอหนึ่งนะครับของทั้งสองท่านเนี่ยกำลังหัวเราะและขำขันได้แพร่หลายก่อนการพูดคุยของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น ตามรายงานนะครับหนึ่งในเรื่องตลกขบขันนะเกี่ยวกับการเลิกสูบบุหรี่นะของลาฟรอฟได้ทำให้ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยหัวเราะขำกลิ้งเลยนะครับ จากรายงานข่าวชิ้นนี้นะครับนะก็ต้องบอกเป็นการเยือนต่อเนื่องนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ลาฟรอฟท่ามกลางความตึงเครียดนะครับในสงครามยูเครน หลังการเยือนเกาหลีเหนือนะครับ นะ แล้ว ก็มาเยือนจีนนะน่าจะมีการหารือสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับแล้วก็วิกฤตการณ์ต่างๆทั่วโลกในขณะนี้นะครับที่กำลังปั่นป่วนนะจากทรัมป์นะครับซึ่งทั้งเกาหลีเหนือและจีนนะต่างก็ออกมาแสดงการสนับสนุนรัสเซียนะครับในสงครามยูเครนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง รายงานข่าวนะครับได้บรรยายถึงบรรยากาศอันชื่นมื่นอบอุ่นเป็นกันเองของทั้ง3ชาตินะครับที่แตกต่างนะไปจากยามที่หวังยี่แล้วก็ลาฟรอฟนะมีโอกาสพบประชุมร่วมกันกับนะบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศนะครับหรือว่าผู้นำชาติตะวันตกต่างๆ ที่ดูเหมือนนะไม่จริงใจนะครับแล้วก็มีเล่ห์กลแอบแฝงนะจึงมีคำถามจากข่าวนี้นะครับว่าหากเกิดสงครามใหญ่ในอนาคตนะครับขึ้นนะ มันคงจะชัดเจนแล้วใช่หรือไม่นะครับที่3ชาตินี้คือจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือรวมถึงเหล่าพันธมิตรของพวกเขานะครับจะร่วมกัน ต้านสหรัฐและตะวันตกซึ่งมันก็เป็นสัญญาณนะครับเชิงนะสัญลักษณ์นะสำหรับ อะไรต่างๆที่ชัดขึ้นชัดขึ้นนั่นเองนะครับในขณะที่สหรัฐนะก็เริ่ม มีการเช็คนะถึงความจงรักภักดีกับเหล่าพันธมิตรของตนเองนะอย่างล่าสุดนะครับออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่น หากจะมีนะสงครามระหว่างสหรัฐกับจีนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ เราจะมองเห็นนะครับมันมีพัฒนาการของมัน ที่เราเห็นในข่าวนะครับว่าดูเหมือนว่าต่างฝ่ายขณะนี้นะ กำลังเช็คนะว่าใครเป็นฝ่ายใครประเทศไหน อยู่ฝ่ายไหนนะครับซึ่งเราจะเห็นแล้วนะว่าก่อนหน้านี้นะครับทางสหรัฐมีการไปเช็คออสเตรเลียกับญี่ปุ่นนะเราก็จะเห็นการเยือนของลาฟรอฟนะไปที่เกาหลีเหนือแล้วก็ไปที่จีนนะครับแล้วก็เป็นภาพแสดงโชว์ถึงความนะสมัครสมานสามัคคีการสนับสนุนรัสเซียอย่างไม่เปลี่ยนแปลงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับและรวมถึงความชัดเจนของจีนนะครับที่บอกกับรัสเซียนะที่บอกกับโลกบอกกับทางตะวันตกนะครับว่า จีนเนี่ยจะไม่ปล่อยให้รัสเซียนะครับแพ้ในสงครามยูเครนนะครับก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่ามาแพ็คคู่แน่นอนนะครับระหว่างรัสเซียกับจีนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ